ต่อไปครับ มาดูช่องทางที่ หก โบนัสเชิดชูเกียรติ ตำแหน่งเกียรติยศ โบนัสนี้จะมอบให้กับผู้ที่สร้างทีม และทำรายได้ตามคุณสมบัติที่บริษัทกำหนดไว้ โดยทุกตำแหน่งสามารถสะสมได้ไม่จำกัดระยะเวลา และเมื่อทำได้ตามเงื่อนไข จะได้รับทั้งเข็มเชิดชูเกียรติ และโบนัสพิเศษแบบ One Time Bonus ด้วยครับ เริ่มจากตำแหน่งแรก Half Star จะต้องมีคะแนนของทีมซ้ายและทีมขวา สองพัน คะแนน และเปิดบิลภายใน ห้า วันต่อเดือน จะได้รับการแต่งตั้งเป็นตำแหน่ง Half Star รับเข็มเชิดชูเกียรติ ต่อไป ตำแหน่ง Star ต้องมีรายได้ สองหมื่น บาทต่อเดือน ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติ ตำแหน่ง Supervisor จะต้องมีรายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือน ก็จะได้รับเข็มเชิดชูเกียรติเช่นกันครับ ตำแหน่ง Manager ต้องมีรายได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ได้เข็มเชิดชูเกียรติและเสื้อสูทสีส้ม ตำแหน่ง Director ต้องมีรายได้กว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือน รับเข็มเชิดชูเกียรติและเสื้อสูทสีเขียว และตำแหน่ง President มีรายได้รวม สองแสน บาทต่อเดือน จะได้ทั้งเข็มเชิดชูเกียรติ พร้อมกับเสื้อสูทสีฟ้า และโบนัสพิเศษอีก สองหมื่น บาท พอขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้น อย่างตำแหน่ง Star Diamond จะต้องมีรายได้กว่า สามแสน บาทต่อเดือน คุณจะได้รับเข็มเชิดชูเกียรติ พร้อมเสื้อสูทสีเทา และโบนัส สามหมื่น บาทครับ ตำแหน่ง Crown Diamond ต้องมีรายได้รวม ห้าแสน บาทต่อเดือน ได้เข็มเชิดชูเกียรติ พร้อมเสื้อสูทสีน้ำเงิน และโบนัส ห้าหมื่น บาท ตำแหน่ง Blue Diamond จะต้องมีรายได้ถึง หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือน ได้เข็มเชิดชูเกียรติ พร้อมเสื้อสูทสีน้ำตาลทอง และโบนัส หนึ่งแสน บาท และตำแหน่งที่สูงที่สุดของบริษัทคือ Double Blue Diamond จะต้องมีรายได้มากกว่า สอง ล้านบาทภายใน หนึ่ง เดือน คุณจะได้เข็มเชิดชูเกียรติ พร้อมเสื้อสูทสีแดงเลือดนก และโบนัสใหญ่ สองแสน บาทครับ ทั้งหมดนี้คือโบนัสเชิดชูเกียรติที่ไม่เพียงแค่ให้รายได้ แต่ยังแสดงถึงความสำเร็จ ความภาคภูมิใจ และการเติบโตในธุรกิจของคุณด้วยครับ